หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่ สีสวยสวยสีสวยสวย สีสวยสวยเลย ตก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  ขึ้นมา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 อย่าลงไปเออ สีงามงามแดงบวกขาว คู่กันเลย สวยมากคู่นี้ แดงบวกขาวพอดีเลยคนละพ่อคนละแม่ นิ่งเปี้ย นิ่งเปี้ยเลยนี่นิ่งเปี้ยเลยนิ่งเปี้ยเลย ขึ้นมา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  ขึ้นเอาขึ้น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 ให้ได้เก่งมาก แดงบวกขาว สุดเฉิมทั้งคู่เลย แดงบวกขาว นี่ ขี่คอ จะไปเที่ยวไหนดีไหนลองดูสิดูหน้าสิ อยากไปอยู่บ้านใหม่หลังสวยๆบ้านนี้หลังไม่สวยไม่อยากอยู่แล้ว อยากไปอยู่หลังงามๆ ตก อ่า